Luca and Swings.
Go. Come on.
Kopi cup.
ขอบคุณ
P. P. No! Ah, you're not free.
ว้าว
I need to. I need to. Go, Daddy. I'm I need to. Happy cup.
สวัสดีค่ะทุกคน
Happy cup.
ค่ะวันนี้มากิน
Ah.
พิซซ่ากับเด็กๆค่ะ
Ah. Ah. Daddy, Daddy, eat.
Yeah, you can eat.
Daddy, Daddy, or yours? This one's yours.
Thank you.
Cheers. Camera.
Mm.
Hmm.
Good?
Yes.
Yeah.
Camera. It's not taste like the pizza and gummy bear pizza.
Mm.
Everybody like pizza.
Mm. You forgot your soda?
Camera.
No, I got it. ลีน่านั่งลงค่ะ ลิซ่านั่งลงค่ะ เย้หมามีไม่เห็นหนูนะคะ
Are you eating bread?
เด็กๆชอบพิซซ่าทุกคนเลยนะคะ
You want?
บ้านนี้ สปาเกตตี้มักกะโรนี อันเนี้ยชอบหมดค่ะ พิซซ่านี่ พิซซ่าของโปรดที่สุดนะคะ แล้วก็ซูชิ
Good.
อืม
Well, this guy's name is Italian, so maybe that's why.
Huh.
อืม
This guy is Japanese, but na- his name is Italian, right?
I wish
Luca.
ลูกอ่ะ
Yeah.
Rina
อืม
and Risa too.
Mm.
อืม
And I four.
Yeah.
แบตจะหมดแล้ว
She only like cheese?
Daddy,
อืม
I want to get time to be tall like Daddy.
You should.
Yeah, but
When do you know it's a different finger? It's a different finger.
ทำไม่ได้สักที
Yep. Close. It's this one. Thumb. Use thumb.
Yeah, I know.
And on the tail side. Yeah. You just like this part.
<laughs>
สวัสดีครับ
Thank you, Daddy.
อืมไม่ได้ถ่าย Daddy นานแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องทำงานนะคะ ประชุมตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสามนะคะวันนี้ ที่จริงแล้วเดือนมีนายูกิเขาจะมีงานนะคะ ทุกคนจะต้องกลับไปญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้กลับเนาะเพราะว่าโรคไวรัสกำลังระบาด ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้เดินทางแล้วนะคะ
It's not bad.
อืม เราจะสั่งกับข้าวจาก
Gummy bear.
Amazon นะคะ Prime Now นะคะทุกคน
Gummy bear. Bye bye.
We
Gummy.
แอปพลิเคชัน เราสั่งสั่งของจาก Whole Foods นะคะ
I want bread.
เขาก็จะมาส่ง
Hi.
อาทิตย์หนึ่งก็จะจ่ายตลาดประมาณสามครั้งนะคะ ถ้าสั่งออนไลน์ แต่ถ้าเราไปกันเองก็ประมาณครั้งสองครั้งค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วตั้งแต่โรคระบาดนี่ไม่ได้ไม่ออกไปข้างนอกเลยนะคะทุก คน
Daddy, look.
ออกไปก็ออกไปแป๊บเดียวนะคะ
I forgot turn on.
Oh, I went to Subway for lunch.
อืม
Subway.
อือหือ
I forgot to turn on.
The uh, people at the Subway, you know, said
Mommy, I want to turn on there.
we're same face.
ยูกิพาลิซ่าไปซับเวย์นะคะ ไปซื้อแซนด์วิช พนักงานทักบอกว่าลิซ่ากับพ่อหน้าเหมือนกันเลย แน่นอนอยู่แล้วหน้าเหมือนกันเลยเนาะหน้าเหมือน Daddy ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
Too much in your mouth.
ก็เหมือนเนาะทุกคนเหมือนมาก <laughs> ยูกิกับลิซ่านะต่อด้วยชีสเค้กค่ะทุกคน
Daddy.
อื
Daddy.
มไหมคะ
No. Um, are you good? No.
อ๋อไม่มีใครกิน เลย
I'm done, Mama. It's here. Bye. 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 Mommy.
นี่กินพิซซ่าค่ะ กินพิซซ่า
You don't. You guys don't have manners. <laughs>
หนูจะเอาแต่กล้องเนี่ยลูกหนูจะเป็นตากล้องเหรอคะ เป็นตากล้องแทนหม่ามีแล้ว <laughs> หัวเราะกันเองอีก
Daddy, what's not the balloon?
สวัสดีค่ะ
Luigi. Cat.
ทุกค
Carrot squiddy.
น ทักทายค่ะ
Baba The carrot.
นี่แครอทอยู่นี่
Bye-bye. Carrot.
แครอทอยู่นี่ค่ะ แครอทอยู่นี่
Carrot.
แครอทอยู่กับลิซ่า
And a
อันนี้เอลซ่าค่ะ
carrot. Carrot.
เอลซ่า แครอทอยู่กับพี่ลิซ่าค่ะ
No,
ค่ะ
Nina carrot.
ลีน่าไม่ใช่แครอทลูก
Carrot.
ตั้งชื่อตุ๊กตาให้นะคะทุกคนแครอท
The carrot.
อันนี้เอลซ่าค่ะ
The carrot.
จ้า
Nina carrot.
จ้า
Nina carrot.
ทุกคนเห็นแขนสองข้างไหมคะเนี่ยเป็น
The carrot.
ลิซ่ากัดน้องสองข้างเลยนะคะ
Carrot.
บางทีเขาหมั่นหมั่นเคี้ยวกันแล้วเขาก็
Nina carrot.
นั่งอยู่ดีๆเขาก็กัดเป็นรอยเขี้ยวเป็นรอยฟันเลยนะคะทุกคน
A carrot. No cry, no cry. No cry, no cry. Me, me, me.
งั้นพี่พี่ลิซ่าป้อนกล้วยหมานะ
The mutton. Kiss, kiss.
ทำไมหนูส่องเท้าตัวเองล่ะลูก
Turn.
ได้ยิน Daddy ไหมคะ
Hey, did you eat?
Yeah
Mutton.
Did you eat?
Yes.
Okay. And done. Uh, and then next meeting is nine.
Oh, Missy peace.
No internet, so bored.
Yeah. Um, it's gonna.